ครับสวัสดีนะครับผม อยู่กับชูลูกอีสานแมคโครซิ่งครับ วันนี้ก็ อยู่กัน สองคนครับ เราพามาอัปเดตใน ตอนนี้ทำลายเสร็จเรียบร้อยนะครับไฟท้าย นี่ครับ เนียนแล้ว ก็จะเริ่มปูพื้นแล้วนะครับ อันนี้ แค่เอามาวางไว้เฉยนะครับ รอ sample ดูก่อน ยกมาวางก่อนนะครับ ตัวนี้เสร็จเรียบร้อย อู้ย้อนแสง ตัวนี้ก็ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยว ผมจะให้ดูนะ ถ้าไม่ย้อนแสงอ่ะสวยเลย ดูครับ ตรงนี้เลยนะ โอ้ฝั่งนี้ชัดเลยอ่ะ ชัดแจ๋วครับ จะเอาไม้เอาอะไรลงก่อนครับ ทำการ
แล้วไปแล้วกลับบ้าน
ฮะ
กลับบ้านกลับบ้าน
โอ้ ปอนรีบไปอะไร เลี้ยงวัววะ
ตัดหญ้าให้วัว
อ่ะ นี่ก็ ฝั่งนี้เสร็จครับ วันนี้เถ้าแก่ไม่อยู่ครับ แล้วก็ลอยกลับบ้านเลย ไม่อยู่ดีนัก <laughs> ไม่มีใครดูครับเราก็ลอยกลับบ้าน เดี๋ยวเราจะเก็บของข้างบนออกแล้วนะ แล้วก็ พรุ่งนี้มาก็จะได้ ยิงแผ่นนะครับนี่ ตัวนี้เลย เจอกันอีกแล้ว แผ่นสีเขียวครับ ตราพึ่งครับ พี่น้องผมบอกเลยว่า ใช้ดีนะครับ <laughs> ใช้ดีแต่ไม่มีใครกล้าใช้ <laughs> ใช้ดี ใช้ดีเกิน ฝั่งนี้ครับ โอ้ มีปูด้วย โอ้ ใครนะ โอ้ฮิตาชิ ฮิตาชิ ZX One two three อ้าว ติดตรงนี้อีกแล้ว ตรงนี้ต้องบากไหมนี่ บาก
ปัดตรงกลาง แบบทำมันนั้น
เนาะ
เข้า
ตรงนี้ก็ต้องงอเลย ต้องตัดข้างหนึ่งแล้วก็
ครับเลย
ไม่งั้นจะมีเศษตรงนี้ครับ หรือเขาจะใส่แค่ครึ่งเดียวตรงนี้เขาจะตัดเศษมาใส่ เนาะ เอาเราก็ดันไว้ก่อนนะครับ เริ่มเนียนแล้วครับ จัดทรงไว้ก่อนอันนี้แผ่นอะไรอ่ะ3 มิลไหม
สามีทั้งหมดเลย อยู่กันนู่นดันอย่างเงี้ย
เอา พอแล้วมั้งแบต
ครับ
ชาร์จนานอย่าง
นานแล้วพี่
พอแล้ว ออกเลย เราจะแต่งรถก่อน เดี๋ยว เขาว่าผมไม่ได้ โอ้ ว้า แรงเยอะเลย ได้ยินว่าจะพากลับบ้านนี่ ยกอย่างเดียวเลยครับ <laughs> ดูไว้ โอเคไม่อยู่หนีกลับบ้านนะจริงนะ
จริงเหรอ
มันมีแค่4 แผ่นใช่ไหม
ห้าเลยอยู่นู่นเลย
อ้าว ก็ครบพอดี นี่ ก็จะมีเศษตรงนี้เลยเฮ้ย มันต้องใส่แผ่นเศษ ต้องตัดตรงเครื่อง ไว้ตรงเกียร์ โอ้เดินสบายเลย เข้าไว้นี้ตั้งแต่แรกเดินสบาย ผมติดเครื่อง
คือไม่พออีกประมาณครึ่ง
พี่ว่าต้องใส่เศษฝั่งนี้แหละ
เนี่ย แต่ข้างหน้ามันไม่เป็นเกียร์ รถเป็นไปแล้วข้างหน้า
ตัวนั้นมันงอไปไหน
ลองดู
ทำไมไปงั้นอ่ะ ไปหลังหนึ่ง อันนั้นก็ไป งง กลัวไปแล้ว เนี่ยต้องใส่แผ่นใหญ่ปุ๊บแล้วก็ตัด เข้าไปเลย ใส่ไปช่องนั้น ไปดึงออก
มันจะลงเกียร์ได้
เนาะ ไม่ต้องใส่แผ่นเต็มฝั่งนี้
แบบเยอะเลย
ชอบ ไปตารถถอยเข้าไป เดี๋ยวผมเก็บของก่อนนะครับ เถ้าแก่ไม่อยู่กลับบ้านแล้ว ฝนจะตกด้วยครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับนี่ อัปเกรดครับใส่ พื้นเตรียมแล้วครับนี่สวยงามไหม ตามท้องตลาด